ได้ครับ ไม่รู้
ไม่เอา
พูดไม่ได้
เออ
แต่เราพูดมาครึ่งนึงแล้วนะเหลืออีกครึ่งนึงนะ
ไม่ได้พูดแค่นั้นแหละพอแล้ว
อ่ะ
ครึ่งเดียวพอแล้ว รอติดตามแต่ปีหน้ามีแน่นอนครับ
เราติดตามดูครับ ใช่
เป็นงานแสดงหรือว่าเป็นงาน
เอาเป็นว่าผมยังไม่รู้แล้วกันครับตอนนี้ผมกับแจมยังไม่รู้ครับ
คือ
ในไทยหรือต่างประเทศคะ
ในไทยมีแน่นอนครับต่างประเทศก็
แล้วแต่สถานการณ์
ใช่ครับสถานการณ์
แสดงว่าในแง่ของแฟนมิตรมีแน่นอน พยักหน้าก็พอ
อยากให้มีก็จะมีครับ
โอ้แต่กระแสตอบรับแฟนมีตพี่ฟิล์มดีมากถ้าเกิดว่าแฟนๆเรียกร้องมาอีกก็ยังไงก็น่าจะมีนะ ครับ
เออแล้วมีไหมแจมว่ามีไหม
มีไหม
แล้วแต่แฟนๆเลยจริงๆเราก็อยากทำเหมือนกันผมกับพี่ฟิล์มก็อยากจัดแฟนมีตกันอีกเพราะ
อ่า
ใช่ครับ
เราอยากส่งความสุขให้ทุกคนนะครับเราเห็นทุกคนมาแล้วแบบครั้งที่แล้วอาจจะแบบเฮ้ยคนเข้ามาน้อยบัตรอาจจะน้อยเกินไปแต่ครั้งนี้แบบถ้าเกิดว่าเราได้ทำจริงๆอ่ะ อยากให้มันใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ย
ราชมัง
ครับ
เหรอ
เอาไหมอ่ะ อิมแพคอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำอะไรกันนะ
เราลดไซส์ทำไมอ่ะเราไปราชมังแล้ว
โอ้ยนั่นใหญ่กว่าเหรอเอาราชมังใหญ่กว่าเหรอ
เรา
เอาเหรอราชมังใหญ่กว่า
หรือว่าไปคนละที่
ราชมังแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาก็ไปด้วยกัน
ไม่ที่เดียวกันแล้วกันนะ
ไปไหนไปไหน
เอาไปจัดทุกที่เลย
เออ
อ่ะแล้วงานต่างประเทศล่ะงานต่างประเทศปีหน้าเป็นยัง
ไปคู่กันทุกที่
โอเค
ไงบ้าง
โอ้
อะไรนะครับ
งานต่างประเทศ
จะมีไปเจอแฟนๆต่างประเทศไหมคะ
วันนี้ยังไม่
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ ก็อยากไปก็คือตอบไม่ได้ไงมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าคือถ้ามีโอกาสปุ๊บเราไปแน่นอน
จริง ตอบไม่ได้จริงครับ ครับ
แล้วตอนนี้มันแบบมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมลูก
ฮะ
มีติดต่อ
มีติดต่อเข้ามาไหม
มีเข้ามาบ้าง
อ่าก็รอลุ้นกันเนาะเออ
ก็เป็น ใช่ครับ
อ่ะแล้วงานละครน่ะงานแสดงจะมีคู่กันอีกไหม
งานแสดงอันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อันนี้ต้องรอติดตามครับ เราอะตามจี้นะ ต้องรอติดตามครับยังพูดอะไรไม่ได้จริงๆใช่
เอาง่ายคือถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มึงจบคำตอบเลยอ่ะกูยังไม่ได้ต่อเลยอ่ะ
ต่ อ
เออแต่ว่ามีใช่ไหม
ติดตามครับเราติดตาม
เขาจะได้สบายใจโล่งใจเออจะได้แบบว่าเรือลำนี้จะได้ไปต่อ
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าแฟนๆสนับสนุนเราเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เรียกร้องเข้ามาอยากให้มีผมว่ายังไงก็ช่องก็กลัวโดนเผาอะครับยังไงก็อยากก็ยังไงก็ทำอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนี้
เกรงใจหน้าผู้บริหารที่ยืนอยู่ข้าง
อ๋อ
อันนี้แจมบอกพี่รู้จะบอกผู้บริหาร
ขอโทษด้วยครับ
อันนี้บอกพี่หรือบอกผู้บริหาร
บอกทุกคนครับ
เออเป็นไงบ้างกับแม้ละครจบไปแต่กระแสเราสองคนมันก็ยังแบบมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆแฟนๆก็ไปย้อนดูในแอป oneD เยอะนะครับไปดูย้อนหลังแล้วเขาก็มาทวิตในทวิตเตอร์กันเยอะมากเงี้ยเราก็ดีใจมากๆเลยครับที่ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนๆอยู่เงี้ย
ใช่ครับ
อืม พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เรื่องที่เป็นข่าวเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
เออกับดราม่าที่เกิดขึ้นอ่ะ
ก็อันดับแรกผมขอโทษครับขอโทษจริงๆครับขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น การกระทำทุกอย่าง ที่เห็นตรงนั้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นมันเป็นห้องปิดที่เป็นที่พักของศิลปินครับแล้วก็ ผมขอรับผิดทุกอย่างไว้เองเลย ผมไม่มีอะไรแก้ตัวเลยครับ ขอโทษจริงๆแล้วผมจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำเป็นครั้งที่สองอีกขอโทษมากๆเลยครับขอโทษจริงๆครับ
ตอนแรกที่แจมเห็นภาพนี้ออกมาเราตกใจไหมคะแบบทำไมถึงมีคนมาถ่ายในตรงนั้นซึ่งเป็นห้องปิดได้
ก็อย่างที่บอกครับผมขอโทษจริงๆผมไม่รู้จริงๆครับแล้วมันตอนนั้นมัน นั่นแหละครับผมสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษจริงๆ ผมจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครับขอโทษจริงๆ
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ไหมคะเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าเราแบบ
ครับมีครับ ก็เข้าไปขอโทษทั้งทางผู้ใหญ่แล้วก็พวกพี่ๆก็ขอโทษคนไทยทั้งประเทศเลยครับขอโทษแฟนๆด้วยครับ
อย่างพอทุกวันนี้แสงมันเข้ามาหาเรามันการใช้ชีวิตส่วนตัวมันลำบากมากขึ้นไหมอ่ะ
จริงๆไม่ลำบากพี่ไม่ลำบากครับก็เหมือนทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่แค่เราต้องมีสติมากขึ้น ครับ
เหมือนเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นมันอึดอัดไหมคะแจม
ไม่อึดอัดครับไม่อึดอัดครับแต่ว่าต้องมีสติอย่างที่ผมบอกพี่พิมก็สอนผมตลอดในเรื่องนี้ครับ
เหมือนเหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบเราเลยไหมคะเพราะว่ามันก็เป็นดราม่าที่แบบค่อนข้างรุนแรง
มันก็เป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ใหญ่มากๆเลยอะครับ ครับ
อย่างนี้พี่ฟิล์มให้เขาเรียกนะให้คำแนะนำยังไงบ้างกับการที่พอเราเข้ามาก่อนเนี้ยวงการบันเทิงจะต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมคุยกับแจมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกครับแต่ว่า เมื่อมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วอะเราก็แค่ต้องยอมรับแล้วก็เรียนรู้กับข้อผิดพลาดที่เราได้ทำพลาดลงไปแล้วก็แก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับ
พี่ถามนิดนึงในส่วนของข้อผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ในส่วนคนที่เอาคลิปมาเผยแพร่ค่ะเราเองติดใจไหมคะ
แล้วผม
มันผิดที่ผมนี่แหละครับพี่ก็คืออย่าไปโทษอย่างอื่นเลยคือทุกอย่างเหตุมันเกิดขึ้นเพราะตัวผมเองคนเดียวผมเลยผมลูกผู้ชายพอผมขอโทษจริงๆครับแล้วก็อย่าไป ว่าใครเลยถ้าจะว่าผมคนเดียวดีกว่า ครับ
โอเค ไม่มีอะไรละ
ครับผมขอโทษขอโทษจริงพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ลูกคู่ไปเปิดแล้วตัว
แป๊บนึง insert นิดนึงลูก insert
แจมขอกล้องนี้นะคะ
ครับ
บอกว่าแจนฟิล์ม
แจม
อันเนี้ยเราเนี่ย
โอเค1 2 3
เราไม่ได้รูป
พี่ขอโทษ
เราไม่ได้รูปแล้วนะเพราะเราฟิล์มแจม
โอ้ยไอ้ตองมาเก็บไอ้ที่ดอกอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์พี่
โทรศัพท์ร่วงเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แจมพี่ฟิล์มถอยหลังหน่อยก็ได้ลูกถอยหลังถ่ายรูป กล้องลายเสือจ้า แรงมาก แจมไปกล้องที่พี่ฟิล์มสองเติร์รอมากรอมาก
สองหนุ่มขอกล้องนี้มารอได้กว่านี้อีก1 2 3รอได้กว่านี้อีก
เฮ้ยหล่อกล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้นะคะ
กล้องก้อนเมฆกล้องก้อนเมฆ
ถุงมือไม่ต้อง
เอาหวานมากหวานหวานหน่อยหวาน
กล้องนี้ค่ะ
แจมอันนี้นะคะ
1 2 3
ไล่มาไล่มาลูก